เทรนด์รักโลก เทรนด์ go green อะไรอย่างนี้ต่างๆกำลังมานะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ทางเลือก มันเป็นทางรอด อย่ามองว่าการรักโลกเป็น cost อย่ามองว่าการรักโลกเป็นอุปสรรค มองว่าเป็นโอกาสแล้วเราจะพบกับความยั่งยืนที่แท้จริงครับ ตอนนี้ ความ balance การรักษาสมดุลมันเริ่มไม่อยู่แล้วนะครับ โลกเริ่มฟ้องเราแล้วจากในหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิที่มันสูงขึ้นนะครับ ภัยพิบัติธรรมชาติที่รุนแรงขึ้นนะครับ ถ้าโลกเราร้อนขึ้นไปอีกเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสเนี่ย ทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยมันจะเลวร้ายมากนะครับ น้ำแข็งขั้วโลกก็จะละลายระดับน้ำท้องทะเลก็จะสูงขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าเป้าหมาย หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสเนี่ยคนทั้งโลกเอาไม่อยู่แล้ว มันทะลุแน่ๆนะครับ แน่นอนว่าตอนนี้ถ้าพูดว่ามันเป็นเทรนด์ มันก็เป็นเทรนด์แหละครับที่ว่าเออเทรนด์รักโลก เทรนด์ go green อะไรอย่างนี้ต่างๆกำลังมานะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ทางเลือก มันเป็นทางรอด ถ้าตอนนี้ใครไม่ได้บรรจุเรื่องของความยั่งยืนอยู่ในนโยบายของบริษัทหรือการทำธุรกิจนี่ผมว่าค่อนข้างช้ามากๆแล้วนะครับ แล้วมันจะเป็นการบล็อกโอกาสในหลาย ๆ อย่างในอนาคตอีกมากมาย ตอนนี้ คนทั้งโลกกำลังมองหาพันธมิตร partner ที่จะเข้ามา support เขาในเรื่องของทำให้ธุรกิจของเขาเนี่ยมีความยั่งยืนมากขึ้น eco friendly มากขึ้น เมื่อไรก็ตามพอเราไปถึงจุดของความที่เราสามารถทำได้แล้วเนี่ย ความยั่งยืนมันคือไม่มีวันจบสิ้นครับ มันคือยั่งยืนไปตลอด อันดับแรกสุดเลยนะครับ และสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือผู้บริหาร ผู้ที่สามารถที่จะกำหนดทิศทางของ บริษัทได้ของธุรกิจได้ ถ้าคนนี้ ยังไม่มีความเข้าใจ ยังไม่มีความตระหนัก ยังไม่มีความจริงใจและจริงจังนะครับ ไม่มีทางเกิดได้ อันดับที่สองก็คือการให้ความรู้กับพี่ๆพนักงานทุกๆคนว่าเรากำลังจะหันหัวเรือไปทางทิศไหนเพื่ออะไรทำให้เขาเข้าใจในเรื่องของการรับผิดชอบ การทำธุรกิจด้วยความรับผิดชอบต่อต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมด้วย สามก็คือหา partner หา innovation อะไรใหม่ๆ เข้ามาเสริมนะครับ เพื่อที่จะทำให้ปรับเปลี่ยนธุรกิจของเราให้มันมีความยั่งยืนมากขึ้น หนึ่งคือทุกๆคนสร้างขยะให้น้อยที่สุดนะครับ เรามีระบบของการมีเรามีภาชนะที่ให้พนักงานเนี่ยยืมใช้ในการที่จะไปซื้อของไปซื้ออาหารอาหารกลางวัน เรามีปิ่นโตให้ เรามีกล่องข้าวให้ เรามีถุงผ้าให้นะครับ เรามีระบบแยกขยะที่จะไม่ส่งขยะไปที่หลุมฝังกลบ นะครับเลยนะครับเพราะว่าเราหาที่ไปของขยะทุกชิ้นที่ที่เกิดขึ้นในในออฟฟิศเรานะครับเช่นขยะรีไซเคิลเราก็ให้แม่บ้านคัดแยกแล้วก็ส่งขายเศษอาหารเราก็มีการหมักปุ๋ยนะครับแล้วก็เอาปุ๋ยมาใช้ปลูกต้นไม้ในออฟฟิศในบ้านเราอย่างที่สองก็คือเราเริ่มมีการประหยัดพลังงานมากขึ้นหลังจากช่วงโควิดเนาะ โลกทั้งใบ เริ่มค้นพบของการทำงานออนไลน์กันมากขึ้นโดยเฉพาะในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มมีวันที่เรา work from home กันมากขึ้นมันส่งผลดีต่อโลกในทางอ้อมนะครับก็คือว่าเราอาจจะออกมาเดินทางกันน้อยลงนะครับเราอาจจะมาปล่อยไอเสียบนท้องถนนกันน้อยลงใช้พลังงานในการเดินทางกันน้อยลงนะครับ ผมรู้สึกว่า ไม่มองว่าเป็นอุปสรรคไม่มองว่าเป็นปัญหาแต่มองว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับการขยายตัวการเติบโตมันคือเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงระบบอะไรบางอย่างทำไมไม่ใช้โอกาสนี้ใส่เรื่องความยั่งยืนเข้าไปเป็นหนึ่งในเป้าหมายหนึ่งในวิธีการหลักๆเลยเราจะขยายตัวเราจะเปลี่ยนตัวเองไปเพื่อสร้างปัญหาแบบเดิมๆหรือว่าเราจะเปลี่ยนตัวเองขยายตัวไปเพื่อเป็นธุรกิจที่มีความรับผิดชอบ ต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นอยู่ที่เราเลยว่าจะเปิดรับ ตรงนี้หรือยังนะครับอย่ามองว่าการรักโลกเป็นคอสอย่ามองว่าการรักโลกเป็นอุปสรรคมองว่าเป็นโอกาสแล้วเราจะพบกับความยั่งยืนที่แท้จริงครับ